กูไม่รู้อ่ะ กูว่ากูชอบมากกว่า เอส ยี่สิบ อ่ะ เอาจริงๆนะ macro นี่ผมต้องบอกเลยว่า P สี่สิบ กินครับ
P สี่สิบ เข้าใกล้ได้มากกว่านะ
ใกล้มากกว่ารายละเอียดมิติสี
อืม
พี สี่สิบ
อืม
กินขาดด้วยโทนความกว้างของเลนส์กล้องหน้าคือมันออกหน้าคุณจะอมชมพูแล้วเลนส์มันกว้างกว่ากว้างกว่าค่อนข้างเยอะ
ครับ อ่า ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับวันนี้พบ
บคุณผู้ชมครับ
กับช่อง
แคม
ครับผม
วันนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆ
สบายสบาย
ระหว่าง A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี และ P สี่สิบ ตัวนี้มีประเด็นอยู่เพราะราคามันใกล้กัน
ใช่ หลายคนบอกว่า A เจ็ดหนึ่ง มันก็คือ A เจ็ดหนึ่ง อ่ะ มันจะไปสู้กับพวก
เออ
P สี่สิบ ตัวท็อปได้ยังไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณรู้ครับ เดี๋ยวคุณดูคลิปนี้คุณก็จะรู้ กรุณาดูให้จบ สเปคคร่าวๆครับคุณแพม
เดี๋ยวขึ้นมา
กล้องไม่เท่ากันเนาะ A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี มีสี่ตัว
ตัวนี้มีสาม แต่ตัวนี้ใช้
ใช่
ultra wide ถ่ายแบบ macro ได้ไง
เอ
มันก็เท่ากับมีสี่ตัว
อ ถูกต้อง รูปแรกครับผม เป็นเลนส์หลักธรรมดาแล้วกัน สีสันเนี่ย character ต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะ
เอ เจ็ดหนึ่ง นี่ใสๆนะ
ใช่ A เจ็ดหนึ่ง เนี่ย เงาม่วงเงามืดเขาขุดขึ้นมาหมดเลย
อืม
อืม ถ้าบางคนมองอาจจะดูว่ามันแบนไปหน่อย
ใส
สมมติถ้าไม่ได้ถ่ายวิวแบบนี้นะเป็นพวกถ่ายคนถ่ายอะไรเงี้ย
ๆอืม
หรือว่าถ่ายแบบวิวที่มันข้างหลังมันย้อนแสงอะ่ะ
อืม มันจะดันขึ้นได้ดี
ผมว่า ใช่ มันจะดีมาก ในขณะที่ P สี่สิบ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี
ตอนนี้มิติดีมาก
ใช่ คอนทราสต์ดีสีสันดี
สีสันใช่
มีมิติอ่ะอืม
ใช่แต่ทั้งคู่เก็บ ดี อาร์ ดีนะ ดูจากท้องฟ้าข้างหลังต้นไม้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ส่วนตัวพี่ชอบ P สี่สิบ นะครับ อ่า รูปวัด
วัดอีกแล้ว
ผมให้ เอ เจ็ดหนึ่ง อ่ะ
เพราะ
ผมชอบ พี่ว่ามันน่าจะถูกจริตคนทั่วไปมากๆอ่ะ
เอา อ่า
คือมันแบบจะขุดขึ้นมาจะใสเคลียร์ แต่นี่มันจะมีมิติ
ใช่
เนี่ยดูบนไดดิ พี สี่สิบ มีมิติมากเลย
ถูกต้องครับ ก็แล้วแต่คนชอบอีกอะถ้าถ่ายวัดเพียวๆ P สี่สิบ ครับ แต่ถ้าถ่ายคนคู่กับวัดอะ A เจ็ดหนึ่ง มันจะ
อืม
ทำให้ผิวคนสวยด้วยนะ
แต่รูปนี้ผมชอบ เอ เจ็ดหนึ่ง มากกว่าครับ
อืม
เพราะว่าผม
ฟ้าก็สวยกว่านะผมว่า
ใช่
อืม
แต่ว่าอันนี้มีมิติกว่า
P สี่สิบ เนี่ยจะติดไปทางอมเหลืองๆเขียวๆนิดหน่อย
อืมด้วยเซ็นเซอร์นะ
อืม ครับ
อาร์ วาย วาย บี
เลนส์ ultra wide พี่ว่ายังไง ultra wide ของเขา
ถ้ามีมิติอ่ะ P สี่สิบ มันมีมิติกว่าแน่นอนอ่ะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเอาแบบครบถ้วนเลยนะ
ครบนี่ เอ เจ็ดหนึ่ง ครบเลย ดีอาร์
ท้องฟงท้องฟ้าสีเขียว
แปลกมากเลยเนาะ เจนนี้ ultra wide มันมันดีจังวะ
ดีนะ
พี่ว่าดี พี่ชอบมากกว่าเอสยี่สิบ
ดีกว่าตัวท็อป
เออ กูไม่รู้อ่ะ กูว่ากูชอบมากกว่า เอส ยี่สิบ อ่ะ เอาจริงๆนะ เพราะว่าปกติผมใช้
คือ
เอส ยี่สิบ อยู่แล้ว แล้วผมต้องอวยตัวท็อปอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเราใช้ใช้ตัวท็อปอ่ะ
เออ
แต่เรารู้สึก
ใช่
ไอ้เหี้ย คือมันดีกว่า มันต้องดีกว่า คือ ultra wide เอ
ครับ
เจ็ดหนึ่ง นี่ไม่ธรรมดานะ ผมบอกก่อน
ใช่ แล้วกว้างกว่า P สี่สิบ แน่นอนอยู่แล้วล่ะใช่
นี่ถ้าฟ้าใสๆนะ จะถ่ายสวยกว่าเยอะ
อืม อันนี้ก็ ultra wide ครับ เห็นเลยชัดเลยว่ามันแทบแตกต่างกันแล้วก็สีทองก็คนละแบบ
คนละ character ด้วยนะ สวยเลย เอ เจ็ดหนึ่ง อันนี้มันออกโทน ไลก้านะ
อ่าขลังๆหน่อย
อืม
นี่ก็ ultra wide ครับ
มันอมฟ้าไปปะ
อมฟ้าไปแล้วมันมันคือเข้าใจแหละมันต้องการแบบ boost ท้องฟ้า แต่มันทำให้ตัววัดติดอมฟ้าไปด้วย
รู้ละ เอ ไอ มันคำนวณว่าวัดอ่ะมันเป็นคล้ายๆท้องฟ้ามันเป็นสีขาวอ่ะ
ถูก เพราะมันเป็นสีขาวเหมือนกันมันกลืนกันอืม
มันก็เลยบูทมันมันก็เลยบูทเป็นสีฟ้าที่ที่เห็นพี
ใช่
สี่สิบ สีมันสดใสจริงนะ
อืม
มันมันเคลียร์มันใสเคลียร์
ครับคือดู
ถ่ายมาคือมันใสอ่ะ
ดูต้นไม้ที่อยู่ข้างๆวัดโอ้โห
ใช่ นี่เก็บ detail แบบ
คนละเรื่องเลย
ใช่แต่เสียอย่างหนึ่งคือถ้าไปขายวัดมันจะเป็นอม
ก็บอกไว้ถ้าเจอวัดขาวมันก็จะเป็นแบบนี้
อ่าดูสไตล์ภาพคือมันมันใสเคลียร์แล้วมันก็ boost สีสดใส
อ่า ใช่ครับ นี่พอเป็นวัดสีสันแบบนี้
ultra wide ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่มันมีความปลอมปนอยู่นะ
มันมันดูการ์ตูนไปหน่อย
อืมเร่งสีไปต้องไปปรับลงอีกหน่อย
สีสันมันดูแบบ ใช่ครับ
แต่พี่ว่า เอ เจ็ดหนึ่ง อ่ะมันไปเหมาะการถ่ายร้านกาแฟ
อ่า
ถ่ายวิวไปเที่ยวภูทับเบิกอะไรเงี้ย
ครับ
อืมมันจะเหมาะมากใช่มันจะสวย
จะสวยมากทุ่งข้าวกระจีเขียวกระจีใช่ไหมอืม
ใช่มันจะเขียวสวย
ย้อนแสงครับ
อันนี้เลนส์ละ ultra wide
ใช่แล้ว
เอ เจ็ดหนึ่ง
นะ
กว้างกว่าสีดี
กว้างกว่าครบกว่า
ใช่ครบ
เอช ดี อาร์ ดีกว่า
นี่ยังไม่ได้นับว่าไปแตะชดเชยนะเอออันนี้
ชดเชยอืม
auto นะถ้าชดเชยอ่ะโหผมว่ากินหลายตัว
ครับ ครับ ซูมเนี่ยแพ้ พี สี่สิบ อย่างชัดเจนเลยครับพีสี่สิบเขา
อืม พีสี่สิบดีกว่า
ขึ้นชื่อเรื่องซีรีส์ P อ่ะเนาะขึ้นชื่อเรื่องการซูมอยู่แล้วถึงเขาจะไม่ได้มี periscope มาให้นะครับ
ต้องดูเอาถ้าซูมอ่ะ
อ่า
พี สี่สิบ กินแน่นอน
ครับแต่ถามว่าจริงๆ
ครับ
คนเรามันจะต้องซูมไกลขนาดนั้นไหมจริงๆ สิบ นะ ที่เราใช้กันบ่อยๆอ่ะสิบ นี่คือสำหรับ A เจ็ดสิบเอ็ด อ่ะถือว่าทำได้ดีแล้ว ดูดิ
อืมเอาอยู่เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นโซนี่ที่ค่อนข้างคม
เอาอยู่แล้วนะ ใช่ ความละเอียดพิกเซลมันสูง มันก็เลยสามารถซูมได้ถึงขนาดนี้
แล้ว มันเอ เจ็ดหนึ่ง มันมันใบ sharp อะเร่ง sharp
ใช่ครับ อ่า ถ่ายอาหารกันบ้างครับ
อาหารผมต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะผมอวย
แม่
Hauwei ไปเยอะว่าถ้ามึงถ่ายอาหารนะมึงเอา Hauwei
อ่า มีมิติใช่ไหม
แต่ผมบอกเลยว่าถ้า Samsung Gen เนี่ย
ครับ
มัน boost ออกมาได้ดีอ่ะคือสะอาดน่ากินแล้วมันไม่ได้
อืมอืม
boost เข้มเกินจริง
ครับ
ตอนเราถ่ายอ่ะในช่องในในช่อง preview จอมันดูเข้มนะแต่พอประมวลผลมาปุ๊บมันจะ
อ่า
drop สีลงปุ๊บคือให้ให้มันพอดีอ่ะ
อ่า
คิดเหมือนผมปะ
คิดเหมือนกันครับ
ปกติ Samsung มันจะถ่ายมันจะเข้มปะแต่นี่คือเห็นปะสะอาดแยกแล้วสีแม่งพอมันรู้เป็นอาหารเนี่ยมันคมชัดเลยดูคมชัดกว่าเลย
เออ
แล้วสีมันน่ากิน
ครับ
คือผมเอาไปถ่ายอาหารมาตอนแรกมัน boost เข้มเลยนะพอถ่ายมาปุ๊บมันประมวลผลแล้วมันก็
ครับ
drop สีลงคือมันไม่อยากให้แบบ
อืม
over เกินอ่ะ
ครับ
ผมว่า เอ ไอ ตอนนี้มันโอเค
อืม
แต่ว่ามันจะเออบ้าง <laughs> บางทีมันไม่ติดอะไรเงี้ย
ดูดิ
เอ เจ็ดหนึ่งเนี่ยถ่ายอาหารดีถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็ไปดูรีวิวเต็ม
คือมันถ่ายอาหารสวย
จริงๆแล้ว Hauwei มันต้องควรถ่ายอาหารดีป่ะ
ผมว่ามันมันมันวัดแสงไม่เหมือนกันอะไอ้นี่ขนาด
อืม
เอ เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ได้แตะวัดแสงอะไรทั้งสิ้นเออ
auto ใช่ไหม
มันรู้อะ
Okay. ซอฟต์แวร์แม่งโหดจริงรอบเนี้ย
โหดจริงครับถ่ายอาหารรอบนี้ อ่ะ ทีนี้พูดถึงถ่าย
macro นี่ผมต้องบอกเลยว่า พี สี่สิบ กินครับ
พี สี่สิบ เข้าใกล้ได้มากกว่านะ
ใกล้มากกว่ารายละเอียดมิติสี
อืม
พีสี่สิบ
อืม
กินขาดผมไป
ทั้งที่เขาใช้เลนส์ ultra wide นะ
ใช่ใช้เลนส์ ultra wide ในการถ่าย macro แล้วตอนผม
เออ
test อะครับ แล้วผมอวยไปใน รีวิวเลยว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นมือถือที่ถ่าย macro ดีสุดๆอีกตัวหนึ่งเลย
อืม
เพราะว่าสีสันมิติคือมาเต็ม เพราะมันใช้ ultra wide ถ่ายไง
ครับ
เออถ้าคุณจะแบบเอาไปถ่ายภาพถ่ายอะไรอ่ะดีแล้ว
มันก็แค่เป็นรองกว่าเรื่องระยะแค่นั้นเองแต่จริงๆ
อืม
ถ้าได้ระยะจริงๆ มันก็คมใสเหมือนกัน
ต้องอัปเดตเรื่องสีอีกหน่อยนึง
อืม
เพราะว่าบางคนแม่งไม่ได้แบบถ่ายมาเพื่อปรับสีอะข้างหน้าครับ
Portrait ครับผม
ถ้าถ่ายผู้หญิงนะ ถ้าถ้าผู้หญิงชอบนะ ผู้หญิงจะชอบ เอ เจ็ดสิบเอ็ด แต่พี่ชอบ
ใช่ใช่แต่ผม
พีสี่สิบแต่ถ้าเอา skin tone จริงอะ เอ เจ็ดสิบเอ็ด มันสวยไง หลังอมชมพู
ใช่ ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่า Samsung Gen เนี้ยทำกล้องหน้า screen tone หรือว่าดีทง detail หรือความเป็น beauty ของเขามาพอดีมาก คือเหมือนแบบเราไม่ได้อาจจะไม่ได้เปิดโหมด beauty แต่มันมีความ beauty นิดๆอยู่แล้วอ่ะ
ถ้าเป็นพวก เอ สิบ Lite อ่ะ มันจะแบบดราม่ากว่านี้
ใช่
คือเหมือนคือเหมือนตระกูล A อะทำมาเพื่อเซลฟี่เพื่อวัยรุ่นเพื่อแฟชั่นอ่ะ
ถูกต้อง
ผมสรุปให้แบบผมว่านะพี่พี่นิวน่าจะคิดเหมือนผมอ่ะ
อ่า
ถ้าวัยรุ่นอ่ะ ชอบแบบโทนสวยเอาตัวนี้แต่ถ้าแบบชอบแบบความคมชัดหรือแบบ
ใช่ คือถ้าคุณใช้ พี สี่สิบ คุณต้องมั่นใจว่าคุณเป็นคนหน้าเป๊ะประมาณนึงอ่ะ
เออใช่แล้วแต่ชอบแต่ผมชอบพี
อันนี้กล้องหลัง
สี่
กลายเป็นกล้องหลังแบบ Portrait อ่ะ
ใช่ มันมีมิติเหมือนเอากล้องดิจิตอลถ่าย
อืม ครับ
เหมือนใช้ เอส ยี่สิบ Ultra ถ่ายประมาณนี้
ขนาดนั้นเลย
ใช่ แต่โทน พี สี่สิบ พี่ชอบมากกว่า
ครับ ไม่ว่าจะหันมุมไหนจังหวะไหนก็ มันก็ซีนได้แบบเนี้ย
แต่ เอ เจ็ดสิบเอ็ด มีมิติมากกว่านะดูดูอย่างเงี้ย
ครับ
แต่โทนนะพี่ชอบ พี สี่สิบ นะ
ใช่ใช่แต่โทนแบบ
อ่ะให้นิวเลือกอะไร ถ้าเป็นรูปเงี้ยพี่เอา
โอ้โห
เอ เจ็ดสิบเอ็ด ว่ะ พี่ชอบมิติ
ถ้ารูปนี้เหรอ ถ้าถ้าเป็นเจ้าตัวเองอะนะที่ผมถ่ายอะผมว่าน่าจะชอบเจ้าตัวนะเออ
แต่รูปนี้พี่ชอบ เอ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะเจ้าตัวเลยครับ มันคล้ายกันมันใกล้กันมากเลยนะรูปนี้นะ
มันดีคนละอย่างว่ะ
อืม
อืม เอ เจ็ดสิบเอ็ด อ่ะพี่มองว่ามันมีมิติ แต่นี่มันดูแบบสบายตา มันนวลตา
ครับในหมดเลย
มันดูใสใสเคลียร์ กระบะเป็นสีขาว
ใช่ไหม อืม แต่มันดูแบนไหมพี่
แบบก็ night mode อ่ะ
แล้วมัน merge merge เร็วกว่าตัว พี สี่สิบ ด้วย
ใช่พี่
พี สี่สิบ นี่ merge เจ็ดวินะครับ
ใช่
อืม ถือแบบสั่นอะแบบเมื่อยอะบอกเลย
อืม
แต่ว่าตัว เอ เจ็ดสิบเอ็ด อะถือแป๊บเดียวเอง
ใช่
ถือก็แค่รอมันประมวลผลเราสามารถวางมือลงได้แล้ว
อืม
อืม
ถือว่าเป็นความ friendly ในการถ่าย
ใช่
แล้วแต่ชอบแต่พี่ชอบเคลียร์ สว่างและเคลียร์ พี่ว่า พี สี่สิบ มีมิติมากกว่าครับ
ใช่ครับ
เรื่องของพื้นดินอะไรเงี้ย เอ เจ็ดสิบเอ็ด มันเหมือน beauty อ่ะ
อืม
มันเหมือนใส่ beauty มาให้แบบใสเคลียร์
ครับ
อืม มันเหมือนฟิลเตอร์คนละตัวกันอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแต่ชอบอะแต่พี่ชอบ พี สี่สิบ ครับ
ครับ อันนี้ Night Mode แบบ Ultra Wide ครับ
โหเลือกไม่ถูกว่ะ
Ultra Wide ผมชอบ เอ เจ็ดหนึ่ง
เออ ต้อง เอเจ็ดสิบเอ็ด แหละ เพราะมันกว้างกว่า
แล้วถ่าย Night Mode Ultra Wide ก็ได้
คุณดูความ distort ดิอันนี้ขนาดมุมแคบกว่ายังยังยัง
อืม
distort แบบ distort อ่ะ
ใช่
อันนี้กว้างกว่ายัง distort ได้แค่นี้เอง
เนี่ยเลยรู้หมดเลยว่าผมดูนาเน็กอยู่
เออ คมเนาะ
<laughs> ยังคมอ่ะ
คมกิ๊บ
มีมิติมากเลยอะรูปเนี้ย เห็นครบเลยอะแบบถ้าเกิดคุณอยากถ่ายภายในรถของคุณอย่างรถสปอร์ตวง บี เอ็ม นี่ใช้ Night Mode นี่คือเห็นหมดเลยนะ
ใช่
สวยเลย
สวย
ultra wide เหมือนกัน สีไม่เหมือนกันเลยอะ
อันนี้อมเขียว
อันนี้อมชมพู
พี่ว่านี่น่าจะเหมือนจริงปะ
ใช่ อันนี้จะเหมือนจริงกว่า
เอ เจ็ดหนึ่ง กว้างด้วย แล้วก็สีไม่อมเขียวไปทั้งหมดอ่ะ อันนี้ฟ้ามันยังออกไปโทนเขียวไปทางเดียวแต่ว่ามันก็คนละโทนจริงนะ
อืม ใช่โทนโทนจริง
แต่เขียวไม่เพี้ยนนะเนี่ย เขียวยังยังอยู่เขียวอยู่ ยังไม่แบบไป
อันนี้ ตัว A เจ็ดหนึ่ง จะโทนแบบ beauty
อืม beauty
อย่างที่บอก แต่ว่า P สี่สิบ มันก็จะมันก็เป็นอมเขียวอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วป่ะเนาะที่เราไป test มา
แบบไม่ได้ใส่ใช่ปะ
ในโหมด ในโหมดในโหมด
โหแพ้ P สี่สิบ อะพอมารูปเนี้ยพี่ว่า detail ของ P สิบ ดีกว่า แต่โทน mood ทั้งหมดที่ชอบเลยนะ A เจ็ดหนึ่ง
ครับ ดูสบายตากว่า
คือทุกอย่างอะ detail P สี่สิบ ดีหมดเลยนะไอ้พื้นเมื่อเห็นชัด
พื้นเพินอะไรดีหมด ใช่
กรอบคมหมดเลย แต่คือพี่ไม่ชอบสีมันอมเขียวไง
อืม
แค่นั้นเอง
จริงครับ
แค่นั้นอะแล้วก็เลนส์มันแคบกว่า P สี่สิบ
P สี่สิบ อยู่แล้วครับ
มิติดีกว่า
ใช่ อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ่ายแบบต้นไม้มันขยับด้วยนะ ลมมันแรง ตอนนั้นที่ผมไปถ่ายฝนจะลงแล้วด้วย หมดแล้ว เรามาดู Video ดีกว่าครับ Video จากที่เราลองก็คือ
เอาง่ายๆว่าถ้าไปถ่าย vlog ร้านกาแฟ
อืม
หรือคุณชอบท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
ผมว่าดีกับ P สี่สิบ
อ่า
ด้วยโทนความกว้างของเลนส์กล้องหน้า
ครับ
คือมันออกหน้าคุณจะอมชมพู แล้วเลนส์มันกว้างกว่ากว้างกว่าค่อนข้างเยอะ
อ่า ครับ
แล้วก็สามารถที่จะถ่ายปุ๊บแล้วสลับหน้าหลังได้เลย
อ่า
อันนี้คือจุดเด่น มันสามารถที่จะ
ครับ
อันนี้กินข้าวอยู่นะปุ๊บสลับมากล้องหน้ามองหน้า แต่จะมีข้อที่บอกอ่ะมันไม่มี โอ ไอ เอส ฉะนั้นจะต้องใช้กันสั่น
ใช่
ถ้าคุณไปถ่ายแสงน้อย
อืม
มันจะซ้อน
ซ้อนยับเลย
ใช่ ซึ่งไอตัวเนี้ยกันสั่นดีกว่าเยอะ
<laughs> ดีครับ
ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะ P สี่สิบ กันสั่นดีกว่า แล้วก็
ใช่แต่มันจะแคบกว่า
กล้องหน้ามันแคบแต่
ใช่
depth มันดีกว่า
ใช่
depth มันดีกว่าต้องยอมรับเลยว่ามันทำดีอ่ะ
อืม แล้วก็เรื่องของ detail Video นะครับ ต้องบอกเลยว่า A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ตัวเนี้ยอัด sharp เห็นเลยว่าอัด
เยอะ
sharp เยอะ
มันจะสังเกตเห็นตอนเช้าถ้าเราไปถ่ายมันไม่ค่อย smooth
ใช่
เพราะมันมีแบบความแข็งแต่ถ้าถ่ายตอนมืดอ่ะจะได้เปรียบ
ใช่
ตอนมืดนี่คือคมชัดมาก แล้วก็กล้องหน้า
อืม
พี่ว่าคมกว่า P สี่สิบ
อืม
คือ detail ดีกว่าเยอะแต่ว่าจะไม่ได้
ครับ
depth เท่า ผมก็ไปดู Video กันเอา เสียง
อืม
P สี่สิบ ตัดเสียงรอบข้างดีมาก
ใช่
ไอ้นี่คือเก็บหมดเลย
เก็บหมดเลย
เก็บหมดเลย
ทดสอบ Video กล้องหน้าสูงสุดของทั้งคู่ครับผม ลองฟังเสียงดูนะครับ แล้วก็ลองดูการเก็บเสียง ดูการเก็บแสง แล้วก็ดูมุมมองของตัวกล้องของทั้งคู่ด้วยนะครับผมว่า เอ๊ะ มันใช้งานได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณจะเอาไปถ่าย vlog อะนะ อืม นั่นมาแล้วครับ พระสวดมาอีกแล้วนะ ลองฟังเสียงดูครับว่า เสียงเป็นยังไง เสียงสวด เสียงแทรก เสียงนู่น เสียงนั่น เสียงนี่นะ เออ มุมมองค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ลองดูเรื่องของการกันสั่นด้วยนะ เอาไปใช้งาน
แต่ถามว่าเนื้อเสียงดีไหมดีมากเนื้อเสียงนี่ผมชอบมากกว่า
ดีดี
เอ สิบ Lite อีก
ใช่เพียงแต่ว่าเขาเก็บรอบข้างมาหมดเลย
ใช่เก็บรอบข้างถ้าไปถ่าย
อย่าง
vlog
เอ่อถ้า
เอาเสียงรอบข้างด้วยอะ
ครับถ้าไปถ่ายแบบไปแคมปิ้งบนป่าเขาแล้วได้เสียงนกเสียงน้ำเสียงอะไรมันก็ได้อะเออส่วน
เอาไป อยากได้เสียงนกเออเออเอาไป คือได้ยินหมดอ่ะ
ใช่ Pสี่สิบ มันจะเก็บตัดตัดเลยใช่ครับ
ตัดหมดเลยเงียบกริบ
ก็มันก็ดีคนละแบบการโฟกัสครับ
อืมโฟกัสตัวนี้ยังไม่ค่อยดี เอ เจ็ด หนึ่งยังยังเอ๋อยิ่งแสงน้อยก็ยังเอ๋ออยู่
เนาะ อืม ใช่
รออัปเดต
ครับ
เหมือน เอ ยี่สิบ แหละตอนแรกมาแบบเออเออ
ใช่ Pสี่สิบ ยังโฟกัสได้เหนือกว่า
ดีกว่า ใช่
ใช่สรุปนะครับพี่แพม
สรุปชอบอะไร
สรุปเลย
ตามสไตล์พี่นิวใช้
ตัวนั้นอ่ะราคามันสูงกว่าตัวนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าบ้างในบางส่วนอย่างเช่นความละเอียด Video แน่นอนตัวนี้อัดได้ทั้ง โฟร์เคหกสิบหน้าและหลังเลยตัวนี้มันสุดได้ที่
โอเคหกสิบ
โฟร์ เค สามสิบ หน้าและหลังเหมือนกันนะครับแต่ถามคุณดูว่าคุณได้ใช้หรือเปล่า
อืม
โฟร์ เค หกสิบ อะนะจริงๆทุกวันนี้ โฟร์ เค สามสิบ มันก็พอแล้วแล้วเรื่อง vlog เนี่ยถ้าใช้
พอ
หกสิบ บางที
เวียนหัว
ใช่ครับหนักเครื่องอีกเบิ้ลเฟรมอีกเท่าตัวอย่างเงี้ย
อ้วก ตัดก็ยาก
ใช่
render ก็ไม่ได้
ถูกต้อง
ส่วนมากว่าเขาใช้ยี่สิบสี่กับสามสิบหมด
เอาเป็นพี่พี่ชอบตัวไหนมากกว่ากัน
เอ เจ็ด หนึ่ง
สำหรับพี่คือ
ใช่
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยผมถ่าย vlog ผมสลับกล้องก็ก็ตอบแล้วแค่แล้วก็กล้องหน้าเวลาเราวางบนโต๊ะเราแบบเอียงมาเพื่อเรากินอ่ะคือหน้าเราก็แบบใสด้วย
ใช่ อืม ถ้าราคาเครื่องเปล่าอาจจะดูแลไม่คุ้ม
ไม่คุ้มไม่คุ้มเลยเครื่องเปล่า
แต่ถ้าพ่วงกับโอเปอเรเตอร์โคตรคุ้ม
อืมหมื่นนิดๆแล้วก็ถ้าซื้อเครื่องเปล่าแบบติดที่เป็นเซเลเนตอะไรพวกเนี้ยมันก็ตกหมื่นสองหมื่นสาม
เอาอย่างนี้ดีกว่าใช่ อ่า ใช่
ผมถือว่าโอเคมากนะ
คุ้มเลย
คุ้มเลยถ้าใช้ไลฟ์สไตล์อ่ะ
รองรับ ห้าจี ด้วยแล้วกล้องอย่างที่บอกคือบางคนคิดว่าเป็นแค่ A เจ็ดสิบเอ็ด แล้วใส่ ห้าจี มาหรือเปล่าแล้วมาอัพราคาขึ้น
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
ความเป็นจริงจากที่เราลอง test มาทั้งหมดไม่ใช่เลย
มันไปตีกับ S อ่ะ
ไม่ใช่เลย
<laughs> มันไปตีกับ S
กล้องก็คนละคนละเรื่องเลยดีกว่ากันเยอะ
ไม่ดีเท่า S หรอกแต่ตีได้
ก็ตบ เอส สิบ Lite ไปแล้วอ่ะ
เออตบ S สิบคือตบเครื่องนี้ผมไปแล้วอันนี้ซื้อเองอะผมไม่ต้องมาอวยอะไรหรอกซื้อเองอะผมตบเครื่องผมไปแล้วอะ
ใช่ เออ ครับผมก็เท่านี้แหละ
เดี๋ยวจะไปตบ S ยี่สิบ ด้วยเดี๋ยวรออัปเดตซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ก่อนแต่ความสามารถก็ไม่เท่าอย่างที่บอกอะแบตซื้อไม่กันแต่ถ้าคุณใช้แค่นี้ผมว่าพอมาก
ครับ อืม ครับผมไปแล้ว
แล้วแต่ชอบ
หิวข้าวซะเหลือเกินเอาไปกินข้าวกันหมดแล้วไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ